Toyota Corolla Pickup 2026 รุ่นใหม่ เป็นการผสมผสานระหว่างความนิยมที่ยาวนานของตระกูล Corolla และความแข็งแกร่งของรถกระบะที่ตอบโจทย์การใช้งานจริง ในชีวิตประจำวันและงานบรรทุกขนาดเบารถรุ่นนี้ถูกพัฒนาขึ้น เพื่อจับกลุ่มลูกค้าที่ต้องการรถกระบะขนาดกลางที่มีความประหยัดน้ำมันความทนทานและยังคงไว้ซึ่งความสะดวกสบายแบบรถเก๋งโตโยต้าได้ใช้ประสบการณ์ยาวนานในการพัฒนารถกระบะอย่าง Hilux มาผสมผสานเข้ากับความเป็น Corolla ที่โด่งดังด้านการใช้งานในเมือง และความเชื่อมั่นในคุณภาพ ส่งผลให้ Corolla Pickup 2026 กลายเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจในตลาดโลก โดยเฉพาะกลุ่มประเทศที่นิยมรถกระบะขนาดกลาง และรถใช้งานอเนกประสงค์ การออกแบบภายนอกของ Toyota Corolla Pickup 2026 มีความทันสมัย และโฉบเฉี่ยว ตัวรถอิงพื้นฐาน จาก Corolla รุ่นซีดานและแฮชแบ็กแต่มีการปรับโครงสร้างให้แข็งแรงขึ้น เพื่อรองรับการบรรทุกกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ ที่คล้ายกับ Hilux รุ่นล่าสุดแต่ลดความแข็งกร้าว เพื่อเน้นความทันสมัย และเข้ากับการใช้งานในเมืองไฟหน้าเลดทรงเรียวยาว พร้อมไฟกลางวันแบบ Daytime Running และที่เสริมภาพลักษณ์พรีเมียมกันชนหน้า และหลังถูกออกแบบ ให้ทนทานต่อการใช้งานจริง ด้านท้ายมา พร้อมกระบะที่ออกแบบ ให้มีความกว้างและความสูงพอเหมาะสำหรับงานขนาดยักษ์ ท้ายในชีวิตประจำวันหรือธุรกิจขนาดเล็กนอกจากนี้ยังมีล้ออัลลอย ตั้งแต่ 17-19 นิ้วให้เลือกตามรุ่นย่อย ห้องโดยสารภายในยังคงความสะดวกสบาย และความหรูหราสไตล์ Corolla การออกแบบเน้นความโปร่งโล่งใช้วัสดุคุณภาพสูงเบาะนั่งด้านหน้าออกแบบ ให้กระชับ และรองรับการนั่งระยะยาวขณะที่เบาะหลังสามารถพับได้เพื่อเพิ่มพื้นที่จัดเก็บของเมื่อจำเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหน้าจอสัมผัส ขนาด 10.25 นิ้ว รองรับระบบเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียงระบบเสียงคุณภาพสูง ที่ช่วยสร้างบรรยากาศผ่อนคลายระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบแยกโซนช่วยให้ผู้โดยสารทั้งด้านหน้าและด้านหลังได้รับความสะดวกสบายสูง งสุดภายในยังมีช่องเก็บของช่อง USB-C และแท่นชาร์จไร้สายที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์สมัยใหม่ ด้านขุมพลัง Toyota Corolla Pickup 2026 มีหลายตัวเลือกขึ้นอยู่กับตลาดเครื่องยนต์หลัก เป็นเบนซิน 2.0 ลิตร Dynamic Force ที่ให้กำลังประมาณ 170 180 แรงม้าจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ CVT ที่เน้นความประหยัด และความนุ่มนวลสำหรับผู้ที่ต้องการสมรรถนะสูงขึ้น ยังมีรุ่นเบนซินเทอร์ 1.6 ลิตร ที่ให้กำลังมากกว่า 200 แรงม้าขณะที่ในบางตลาดอาจมีรุ่นไฮบริดที่ใช้ระบบ Hybrid Synergy Drive ของ Toyota ซึ่งผสมผสานเครื่องยนต์เบนซินกับมอเตอร์ไฟฟ้าเพื่อให้แรงบิดที่ทันใจประหยัดเชื้อเพลิงและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมระบบขับขี่ ลื่นมีให้เลือกทั้งแบบ 2 ล้อและ 4 ล้อเพื่อรองรับการใช้งานที่หลากหลาย สมรรถนะของ Corolla Pickup 2026 ถูกออกแบบมาให้เหมาะสม ทั้งการขับในเมือง และการขับทางไกลตัวรถมีการปรับช่วงล่างใหม่ ให้แข็งแรงขึ้น แต่ยังคงความนุ่มนวลในแบบ Corolla พวงมาลัยไฟฟ้าถูกปรับจูนให้แม่นยำ และคล่องตัวเหมาะสำหรับการใช้งานทั้งในสภาพถนนแคบของเมือง และถนนไฮเวย์นอกจากนี้ยังมีระบบ Drive Mode Select ที่ให้ผู้ขับเลือกโหมดการขับขี่เช่น Eco Normal และ Sport เพื่อปรับการตอบสนองตามความต้องการระบบเบรก ABS EBD และระบบควบคุมเสถียรภาพ ช่วยเพิ่มความมั่นใจในทุกการขับขี่ ความปลอดภัยเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของ Toyota Corolla Pickup 2026 ที่ติดตั้งระบบ Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดครอบคลุมทั้งระบบเตือนการชนด้านหน้า พร้อมการตรวจจับคนเดินถนน และจักรยานระบบควบคุมความ